ใครเอ่ยดาราพิธีกรดังส่อโดนฟ้องหลอกเงินคนอื่น เพจดังหลุดไม่ใช่คนนี้แน่นอน ส่งท้ายวันศุกร์สุดสัปดาห์ด้วยข่าวเมาแซ่บๆของคนวงการบันเทิงอีกครั้ง กับประเด็นของดาราพิธีกรรายการหนึ่ง โดยมีรายละเอียดว่าไม่ใช่แค่ถูกดารารุ่นพี่ด่าพร้อมแจกของลับเท่านั้น เพราะล่าสุดมีข่าวว่าดาราพิธีกรรายการที่เอาคนมานั่งเถียงกันกำลังจะโดนฟ้องเหตุไปหลอกเอาเงินคนอื่นมารวมกว่า 5 ล้านบาทอีกต่างหาก ทางนี้เพจจอมเผือกอย่างเจ๊มอย108ก็แอบใบ้เพิ่มเติมว่า อุ๊ย กูไปสืบมาแล้ว ดาราพิธีกรที่ว่าเนี่ยไม่ใช่พ่อหนุ่มกูค่ะสบายใจ แยกย้าย ขณะที่บรรดาลูกเพจอ่านคำใบ้แล้ว แห่เดาวิเคราะห์และคอมเมนต์กันสนั่นอาทิ คนใส่แว่นหรอ เรามองว่าพิธีกรชายรายการมีเงินและทรัพย์สินมากกว่า ไม่ต้องไปยืม หรือหลอกใครมา แกทำงานเช้ายันมืด และมีแบรนด์สินค้าของตัวเอง เข้าขั้นรวยมากคนหนึ่ง ถ้าไม่ใช่ช่องน้อยสี ก็ต้องช่องมากสีหรือเปล่า รายการคล้ายๆของหนุ่มกรรชัยที่นึกออก มันมีอยู่ไม่กี่ราย ที่เอาคนมานั่งเถียงกัน ไม่ใช่กรรชัยก็ต้องจุดๆๆรายการถมถรอพิธีกรเป็นดาราเก่า ก็มีไม่กี่รายการนะที่เอาคนมานั่ง อ๋อรายการที่คนนั้นโดนถีบเข้าเต็มหน้าอะนะ ช่องมากสีหรอ